โปรไฟล์ไม่ธรรมดาเปิดบ้านแพทริกฉายาลูกเจ้าสัว สวยหรูมาก โปรไฟล์ไม่ธรรมดา เปิดบ้านแพทริก เรียกได้ว่าไม่มีใครที่ไม่รู้จักหนุ่มหล่อคนนี้ แพทริก บอกได้เลยว่าโปรไฟล์ดีไม่ธรรมดา ถ้าใครที่เป็นแฟนคลับก็จะทราบดีกันว่าเป็นลูกชายของเจ้าของโรงแรมเลยทีเดียว บอกเลยว่าความอลังการของบ้านนั้นก็ต้องไม่ธรรมดาด้วย เป็นหนึ่งในแก๊งยูทูบเบอร์หลายคนยกฉายาเขาว่า แพทริกลูกเจ้าสัวหรือแพทริก เป็นเพื่อนสนิทกับสไปซ์และคิวเทโอป้า แพทริกโด่งดังในโซเชียลจากดีกรีหนุ่มหล่อพ่อรวย โดยสไปซ์ได้พาไปชมบ้านของแพทริก ที่ต้องบอกเลยว่าไม่ธรรมดาโรงจอดรถอลังการมากแล้วรถทุกคันก็เป็นสีดำอีกด้วย และนอกจากนี้ภายในบ้านก็ยังตกแต่งด้วยความหรูหราแบบสุดๆ แถมยังมีครบทุกอย่างในหลังเดียว